พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่เก่าที่เดิม ที่ร้านพ่อบุตรวันนี้ได้เจ้า Toyota Altis มานำเสนอให้กับผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ คันนี้เป็น Toyota Altis จดทะเบียนปี สองพันสอง นะครับ หรือปี สองห้าสี่ห้า คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เดิมโรงงานนะครับ รถเดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับผม เครื่อง พันหก ตำหนิสีไม่สวยนะครับผม รถขับทางไกลได้ปกตินะครับ คันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบ บาทนะครับผม ขออนุญาตขายราคานี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจหารถเก๋งไว้ใช้งาน ลองชมคลิปวิดีโอนี้ดูก่อนนะครับ สีสันมีซีดนะครับ รถไม่เคยเคลียร์สีนะครับ แต่ตอนนี้สีซีดนะ ภายในสวยกิ๊บนะครับคันนี้ หรือท่านใดสนใจอยากให้ทำสีด้วยก็ แจ้งได้นะครับ แต่อันนี้เราขายก่อนเก็บงานนะ เครื่องเกียร์ดีนะครับ รถขับทางไกลได้ปกติ ไฟทงไฟท้ายสวยนะครับ เล่มเอกสารครบนะครับ ภาษี ไม่ขาดนะครับคันนี้ ไฟทงไฟท้ายสวยนะ เป็นเครื่องพันหกตัว E นะครับ วี วี ที ไอ ตำหนิแค่สีไม่สวยนะครับ รถขับขี่ดีช่วงลงช่วงล่างดีนะครับผม ตำหนิก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบก็ให้เราทำสีได้นะครับ ราคาคุยกันได้ ยางก็ยังดีทั้งสี่เส้นนะครับ คันนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับผม ดิสเบรกสี่ล้อ ได้รถเดิมไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับคันนี้ นี่ครับ กระจกหน้านะครับ เดิมๆสองชั้นนะครับ ฝากระโปรงก็มีแตกบ้างนะครับเนี่ย ราคานี้ลองพิจารณาดูนะครับ ภาษีนะครับ หกเก้า เดือน กรกฎาคมนะครับ หลังคาเดิมๆนะครับผม เดี๋ยวดูภายในนะครับ ภายในสวยกิ๊บเลย นี่ครับผมภายใน เดิมๆนะครับนี่ มือปงมือเปิดสวยนะครับไม่มีหัก กระจกไฟฟ้านะครับผม นี่ครับสวยๆเดิมๆเลย พวงมาลัยเดิมๆนะครับของเขานะครับนี่ ตัวนี้เป็นตัวมี Airbag เอ บี เอส ครบเลยนะครับผม Airbag เอ บี เอส ครบนะครับผม เบาะเป็นแบบเบาะผ้านะครับเดิมๆนี่ ไม่ใช่แท็กซี่นะครับเป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย รถคันนี้ลำดับมือที่สองนะครับ นะครับสวยๆเดิมๆนะ ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม นี่เกียร์เดิมๆนะครับผมเกียร์เข้าดีปกติไม่มีรอรอบไม่มีรอ ให้ร้อนนะครับเกียร์เปลี่ยนดีปกตินะ นี่ครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับผมวิทยุมีฟังนะครับผม หน้าปัดเรือนไม้สวยนะครับผมหน้าปัดเรือนไม้สวย คอนโซลนะครับสวยนะครับคอนโซล นี่ครับ ปรับสวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับผม คอนโซลไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผม เบาะปรับเอนนอนได้เดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับผม สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับผม น็อตฝาประตูไม่มีขยับนะ ประตูปิดนิ่มนะครับผม นี่ปิดนิ่มนะ เปิดฝาท้ายเลย ประตูหลังนะครับประตูหลังก็ปิดนิ่มนะ กระจกเดิมโตโยต้านะเนี่ยยังอยู่ โตโยต้ายังอยู่ นี่ครับ ถือว่าได้เดิมได้สวยนะเนี่ย เดิมๆหมดเลยนะครับ มือเปิดไม่มีหักนะครับผม ดูเบาะด้านหลังนะครับ สวยๆนะครับไม่มีขาดเลยนะ เบาะด้านหลังนะครับ สวยๆนะครับไม่มีขาด อันนี้คือเบาะเดิมของเขาเลยนะครับโฉมนี้ Toyota Altis หนึ่งจุดหก อี นะครับรถขับขี่ดีประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่แท็กซี่เด้อ หลังคาสวยนะครับ นี่หลังคาสวยนะไม่มีตำหนิไม่มีขาด ที่บังแดดสองข้างอยู่ครบกระจกมองหลังอยู่ครบนะครับผม นี่สวยๆเลย ไฟในห้องโดยสารใช้ได้นะครับผม ประตูปิด นี่ปิดนิ่มนะครับผม ด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายยางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบนะครับเปิดให้หน่อย เปิดดูยางอะไหล่หน่อย นี่ครับยางอะไหล่อยู่ครบนะ แม่ลงแม่แรงมีครบนะครับผม โอเคปิดเลย คันนี้ก็ตรงนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ฝาท้ายล็อกได้อะไรได้ปกตินะครับผมอ่ะ ลองล็อกให้ดูหน่อย ฝาท้ายล็อกได้อะไรได้ปกตินะครับนี่ ล็อกได้นะปกตินะ ดูฝั่งนี้ครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ชายบันไดสวยนะครับ เดิมๆนะครับสี โครงสร้างเดิมอยู่นะครับ สวยนะครับ ประตูปิดนิ่มนะครับผม กระจกเดิมนะครับโตโยต้า โตโยต้านะครับผม ประตูปิดนิ่มทุกบานนะครับ นี่ เบาะข้างคนขับสวยนะครับ ใครหารถ ไว้จ่ายตลาดไปวัดไปวานะครับ ราคาประหยัดประหยัดนะครับผม สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เรามีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับ เกะคอนโซลก็ล็อกได้ ปกตินะครับผมนี่ ช่องแอร์สวยนะครับไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะนี่ นี่ครับช่องแอร์สวยกิ๊บ ครับ ชายบันไดเดิมๆสวยๆนะครับ นี่ครับ แผงประตูเดิมๆนะครับ ไฟในประตูยังติดอยู่นะครับ ไม่หักนะ นี่ปิดนิ่มนะครับผม มาต่อ ดูห้องเครื่องนะครับผม นี่ห้องเครื่องเดิมๆของเขานะครับ เครื่อง สิบหก วาล์ว วี วี ที ไอ นะครับผม อันนี้เป็นตัวควบคุม เอ บี เอส นะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะ คันนี้ได้คานหน้าเดิมนะครับ นี่ เดิมๆนะครับผม นี่ รถเพิ่งเข้ามานะครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะครับ ไฟนงไฟหน้าเดี๋ยวขัดให้ใหม่นะครับผม รถเครื่องแห้งๆนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ คันนี้ขับมา ระยะทางประมาณสี่ร้อยห้าสิบโลนะครับ ขับมารวดเดียวจอดพักครั้งเดียวนะครับรถไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ รับประกันแน่นอนครับขับทางไกลได้ปกติ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไอไม่มี ขับดีดีแน่นอนนะครับกับเจ้า Toyota Altis คันนี้นะครับ แล้วก็ระบบไดชาร์จ ไดสตาร์ทสมบูรณ์แบบหมดนะครับผมไม่มีปัญหานะครับผม เครื่องเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะครับผม นี่นะครับเดิมๆของเขารถไม่เคยติดแก๊สนะครับผม แผ่นเพจเดิมๆนะครับปี สองพันสอง นะครับเลขตัวถังอยู่นี่นะครับ รถคันนี้เอาเข้าตรวจที่จังหวัดขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะครับผม ท่านใดสนใจอยากจะให้โอนด้วยก็สอบถามได้นะครับค่าโอนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้หมดนะครับผม เนี่ยดูครับเดิมๆหมดนะครับผมนี่ อ่ะสตาร์ทเครื่องยนต์เลย เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผม ตรวจให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมคันนี้ เครื่องเงียบๆนะครับผม เปิดน้ำให้หน่อย ไม่มีไอนะครับผมท่านผู้ชม เครื่องเงียบๆนิ่มๆนะครับ รับประกันไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำนิ่งๆนะครับผมน้ำไม่ดันควันไม่ไหลไอไม่มีแน่นอนนะครับคันนี้ โอเคปิดเลยครับ ตำหนิคือสีไม่สวยนะครับคันนี้ขายราคานี้คือสีไม่สวย ถ้าลูกค้าสนใจอยากให้เราเก็บสีให้ก็ โทรคุยกันได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว โทรคุยได้นะครับว่า เก็บสีทั้งคันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราเก็บให้นะครับค่าใช้จ่ายลูกค้าออกเองนะครับผมค่าเก็บสี ราคาไม่แพงนะครับเก็บใหม่ทั้งคันรับรองสวยวิ้งแน่นอนนะครับผม แต่ถ้าสภาพนี้ไม่ซีเรียสก็เอาไปเลยครับ สี่หมื่นเก้ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม เดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ สองแสนแปดหมื่น นะครับ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลนะครับ เลขไมล์คันนี้ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ คันนี้แอร์เย็นฉ่ำนะครับ แอร์เย็นปกตินะ ใครจะเอาไปต่อยอด ใช้ทำมาหากินเดินทางใกล้ไกลได้หมดนะครับ คันนี้ เครื่องดีนะครับผม ทดสอบมาให้เรียบร้อยแล้ว สี่ร้อย กว่าโลนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ โลประมาณนี้นะครับ จากกรุงเทพมาขอนแก่น สี่ร้อยห้าสิบ โลนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ปิดเลยครับ ขับมารวดเดียวนะครับ จอดพักกินข้าว ครั้งเดียวแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เดินทางยาวๆเลยนะครับคันนี้ นะครับ รูปทรงยังน่าใช้อยู่นะครับ Toyota Altis คันนี้ ไฟทงไฟท้ายติดครบหมดนะครับนี่ อันนี้เราก็ขายตามสภาพรถมือสองนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีไม่ขาดนะครับผม รับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม รายละเอียดอื่นๆลูกค้าก็ไปเก็บเอาเองนะครับผม ขายราคาถูกแล้ว สภาพนี้ราคานี้รีบจัดเลยนะครับ บอกเลยนะครับ ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ บอกเลยไม่ใช่แท็กซี่นะครับ เป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังนะครับ เลี้ยวพวงมาลัยให้ดูหน่อย เลี้ยวซ้ายขวาให้ดูหน่อย นี่ครับ เลี้ยวซ้ายขวาพวงมาลัยไม่ดังนะครับคันนี้ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับผม แล้วก็เบอร์ติดต่ออีกช่องทางนะครับ เบอร์ของ ทีมงานสักกลินนะครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไลน์ให้อีกเบอร์หนึ่งนะครับ สามารถวิดีโอคอลดูรถได้ตลอดนะครับ ดูรถได้ตลอดนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทักมาได้เลยนะครับผม แต่ถ้าดึกแล้วก็อาจจะไม่ตอบนะครับ อาจจะนอนแล้วนะครับผม ถ้าไม่ดึกมากก็เดี๋ยวน้องทีมงานตอบให้นะครับผม ราคา สี่หมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขออนุญาตขายราคานี้เลยนะครับผม ท่านใดรับได้ก็จัดไปครับผม ร้านเราตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผม พิมพ์หรือค้นหาใน Google ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า พ่อบุตรรถบ้านนะครับ ชื่อร้านพ่อบุตรรถบ้านนะครับ อ่า ตอนขึ้นต้นคลิปนะครับ จะเขียนบอกอยู่นะครับ ชื่อร้านพ่อบุตรรถบ้านนะครับผม search ใน Google เจอแน่นอนนะครับผม ครับ เครื่องเงียบๆเลยนะครับท่านผู้ชม ขับทางไกลเครื่องดีเงียบกริบเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับคันนี้ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปของพ่อบุตรรถบ้านด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการกดติดตามของทุกๆท่านด้วยนะครับผม ชอบแล้วทักรักแล้วโทรมาเลย พ่อบุตรรถบ้าน สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ